วันนี้เรามาทำเฉาก๊วยชื่นใจคลายร้อนในน้ำเชื่อมแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งปกติแล้วกุ้งเป็นคนที่ชอบกินมาก แต่กินของชากังลาวเนาะ เราไม่คิดเลยว่าเฮ้ยเราจะทำเป็นเฉาก๊วยเป็นน่ะ เราคิดว่ามันจะยุ่งยากมากมาย แต่ว่าวันนี้เราได้ผงเฉาก๊วยสำเร็จตาติ่งฟงมาตัวเอง ซึ่งมันทำง่ายมาก วิธีการเขาก็แปะไว้ข้างถุงแล้วเนาะ ว่าใส่น้ำอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มาทำน้ำเชื่อมแล้วกินกับน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะ กุ้งใช้ผงสำเร็จรูปอะค่ะ ตาติ่งฟงนะคะ 100 กรัมนะคะ 100 กรัม แล้วก็ใส่น้ำไป 200 กรัมนะ ตัวเองค่อยๆใส่ไปคนจนหมดผงเฉาก๊วยอะค่ะ คนจนหมดผงเฉาก๊วยแล้วก็พักไว้ก่อน และทีนี้ คือถ้าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวผงเฉาก๊วยมันจะเป็นก้อนๆไม่อร่อยเนาะ ทีนี้นะคะเราจะใช้น้ำเปล่าเนี่ย 800 กรัมหรือ 8 ขีดเอาไปตั้งไฟจนกระทั่งให้เขาเดือดเลย แล้วเราก็เอาเฉาก๊วยที่เราละลายน้ำไว้ตะเกียนะคะ คนเข้าไปคนตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วหรี่เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนไปตลอดเวลาจนกระทั่งเขาเดือดอีกรอบหนึ่งก็ปิดเตายกมาเทใส่พิมพ์เลยค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์7 คูณ 11 ได้ 2 ถาดนะตัวเองตั้งทิ้งไว้ประมาณให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น กุ้งแช่ตู้เย็นประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เขาก็แข็งตัวเซ็ตตัวดีเอามาหั่นได้แล้วนะ ทีนี้ระหว่างเรารอเฉาก๊วยให้เขาเซ็ตตัวใช่ไหม เราก็มาทำส่วนของน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่า 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทราย 250 กรัม หรือ 2 ขีดครึ่ง ใบเตย 2-3 ใบนะคะ ตั้งไฟจนกระทั่งน้ำตาลละลายแล้วก็เดือด พอเขาเดือดเสร็จปุ๊บ เราจะหรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกประมาณสัก 20 นาที อันนี้ใบเตยหอมตลบอบอวนทั้งบ้านเลยค่ะ เพื่อต้องการให้น้ำเชื่อมข้นเล็กน้อยนะ ทีนี้พอเฉาก๊วยเขาเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็มาหั่นชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะ หั่นจะชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยแค่ไหนตามต้องการเลยนะ เนื้อเฉาก๊วยที่ได้นะคะ มันก็นุ่มนะคะ มันก็นุ่ม แต่ว่ามันไม่ หนึบหนึบเหมือนของชากังลาวเท่าไหร่ แต่มันก็อร่อยนะคะ นุ่ม นุ่ม หนึบแต่ไม่เหนียวอะนุ่มหนึบแต่ไม่ค่อยเหนียวเหมือนของชากังลาวตัวเอง แต่ก็โอเคเลยนะ ทำง่ายด้วย ชื่นใจคลายร้อนด้วยตัวเองเนี่ย ครึ่งถุงนะ ได้ตั้งเยอะแค่เนี้ย ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ แล้ว ผงเฉาก๊วยเนี่ยกุ้งซื้อในเน็ตมาตัวเอง ลองหาซื้อกันเนอะ ถ้าแถวบ้านตัวเอง มีตามร้านขายของชำก็ซื้อได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อในเน็ตมันมีค่าส่งอีกต่างหากอะ มันก็แบบนะ เราก็ชอบกินแล้วก็ลองทำดู ชื่นใจคลายร้อนค่ะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า